นะ
แห้งอย่ามา
กราบสวัสดีพี่น้องปอกป่ายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาอาดเด้อพี่น้องเด้ออันนอนในเปรเดี๋ยวบ่ได้แม่นอิหยังได้พี่น้องฮอนอือ
แคทฮอนอันนี้ก็จะ
ซุมแซวแมวเปล่าอีกแล้วจ้าสวัสดีตอนบ่ายๆกันแล้วกันพี่น้องจ้ากำลังตัดตีนเฮ็ดสเต็ก
สวัสดีจ้า
ใส่ต่ำจ้า เออตำมาม่าพี่น้อง กินต่ำทุกวันนะจ๊ะ เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่พี่น้อง เอาเลนไว้อัศเนาะ
มาแล้ว
โอ้ยต้อมไปทำหน้าสวย
อืม ไหน
ตัด
สวยใสหน้าเด้ง
อ๋อคุณนางตอบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าตักเอาลายอะไรที่ได้เด้
บินมาทางพี่ก็ได้บิน ลวกมาม่าก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าจะตำมาม่านะจ๊ะให้บ่าวน้ำโซฝีมือ
อ้าวมันเกี่ยวยังกับคอย
เอ้า เจ้าให้ว่าเจ้าสิต่ำ
โอ้ย
แต่ว่า
อันนี้เย็นแล้วด้วย
อันนี้กาสิลวก
โง่เท่าตำ
เออบออันนั้นเบิร์ดเด้อเพิ่นอยากปิ้ง ตัวนี้นะ
แน่
ปิ้ง
มันบดแล้วเด้
ย่างนี่เอาเอาตัวนี้ไว้
เขาบอกว่าให้พี่ตัวอ่อนปิ้ง
ตัวนี้เอาไว้นี่บบสีกระยาเหรอ
บอก ให้สิปิ้ง
ฉันปิ้งให้ก็ได้ถ้าเธออยากนะ
อืมบอกกินได้ก็ได้เบิด
อืม
มื้อนี้จะที่นั่งทากินมื้อนี้
ปิ้งกับมันสิพ่อบ่ชอบกันดอกนะ
จะที่สบายในจักมือ
ส่วนเฮ็ดแล้วก็ลวกต่ำใส่รถนะ
อืม
เหรอเนาะลวกมาใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอสบายหนึ่งวันให้อาร์ตี้กับเด็กๆทำ
จ้าเนาะลูกชายกับเพื่อนสิเห็นหน้ากับบ่ได้แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยสิปีลามสาวปีลามจะมาหายาม
ฉันเหนื่อยมาสองวัน
ที่ปีลำสาวปีลำยังคนมาหยามดาก
อืม
โอ้ยก็คนขี้กาก
ด่ากระดากขี้เหือ บะสิว่านี่เนาะให้ซุเปอร์ดันสี่เคสพี่น้องจ้าสิลวกแล้วก็สิตามภาคสกันโลด กินแปดหมู่บ้านผมเอามันบ่เบิด
โอ้ย ระดับเจอาเขาจะมากินมาม่า
ใส่คำว่า
เจอาเนาะไอเค
เจ้า
เออ
เจ้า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 
เจอาจะย่างสิมาหากินมะม่วงมาม่ามันบ่เป็นแนวน้อย
คอยผัดสิกินหยัง
อืม
คอยต้องกิน
มาม่าอันเกาหลีญี่ปุ่น
เออ
อืม ห่อหนึ่งบริถึกเด้อ
ห้า
สาม
เอาจักบาท
สิบบาท
สามสี่สิบบาทผมห่อหนึ่งนะ
สามสิบบาทคือว่า
คอยจะไปทำงานอยู่เกาหลี
โอ้
เจ้าหา
ไปน้ำเลยเด้อเฮ้ย
ไปสมัครในปักซองอยู่
บอก
อืม
ตุ้ยกูไปน้ำ
อันอะไรเจ็ดตุ้ย
อยู่ได้ใส่
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหาหรือเจ็ดหมื่นเก้านี่แหละ
อิหยัง
เฮ็ดหยัง
ไป
ไปจำนะ
ขายบ่
อันไปเกาหลีนั่น
ไปขายหินบ่
บ
บอ่ไปเฮ็ดงานบอแม่นว่าไปสมัครเลยสิได้ไปเจ็ดหมื่นจ้า
ไปเฮ็ดงานนี่ดอก
อืม
เจ็ดมือนะกาที่ดินไปจำ
เออ
ไปมันคุ้มเลยเฮ้ย
เออ
ใส่แต่ว่าคุ้ม
คุ้ม
เดือนนึงก็ได้แล้ว
เพราะว่าเงินเดือนเขา เงินเดือนเขาแพง
เอาอันนางละมอนด้วยนางก็ได้แหละเด้เดือนหนึ่งสองเดือน
เดือนนึงก็หกหมื่นแล้ว
หกหมื่น
เพิ่นได้แล้วบ่บ่เอื้อละมอนน่ะก็ผักให้เพิ่นนะ
ได้แล้ว
เออผ่านแล้วหกหมื่น
ถ้าว่าเกาหลีนะเจ็บป่วยได้อิหยังก็บ่ได้มาได้หัว
บ่ได้เด้อ
บ่ได้จ้า
มาบ่ได้ให้คันบ่ถึงกำหนดคันจะมาก็เสีย
คน ฉันตายเป็น
กำหนด
เงิน
ตายได้ดี
นี่สามปี เข้าให้ไปสามปี เจ้าจังไดมา
เออเป็นตายได้ดีอิหยังก็บ่ได้มา
นะจ๊ะ
บ่ได้คือไปไทยเด้อเฮ้ย
เฮ้ยซ้ำคายตัวเองไหม
เอากระคายเฮ้ย
เออ แต่ก่อนสิไปเขาก็กวดเบิ่งร่างกายเขาเนาะ
เออ
ว่า
พี่น้องจ๊ะอืม
ผ่านหรือบ่ผ่านมันก็
ถ้าพลาดแต่ว่าก่อนกับบริเป็นย่างก่อนกับเครื่องข้างเจ็บตัวเข้าชิหน่อย
คุณพานอยู่บ่เจ้าน่ะ บ่ อย่าเจ็บหัวเขาสิ
ลวกมาม่าจ้า มาม่าหกห่อพี่น้องจ๊ะ
ปั๊บไปเกาหลีก่อนว่าเฮ้ย
เอา เออหากว่าให้ก่อนไปอยู่เกาหลีเจียงไปตัดผักอยู่เกาหลีเลย
เอาเบิ่งมุมกว้างกันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยไปตัดผัก
เออ
ตัดก่อนนะเหินเออ
อืม
ตัดมันก็มีพอตัดเอาที่น้อย
เออพอตัดมันชีน้อยไอ้แค่เขาบ่คิดอยากกินบ่เลยนะ
เอาจ้าให้ลูกชายมาคลุ้นเนาะพี่น้อง
อยากอยู่เห็นมีเงินท่านบ่มี
เฮิงๆเทื่อ
แล้วดาวไอ้แขกสิบ่มีเงิน
ท่านบ่ได้มีเงินอันเฮ็ดน้ำยำบัดนั้น
ผู้นี่ซ้ำเขามีพักนี่ เอาไปเฮ็ดกินดีกว่า
สบาย
อันบะมี่กับซ้ำน้ำยำเจ้าของให้เฮ้ย
อันคือบ่มาแจกมาจ่ายแน่ทั้งนี้
อืม
เฮ้ย
นะ
ไอ้แขกมาเล่นพี่น้องจ๊ะ
อันบะมี่กับน้ำยำน้ำภาษา
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีก็บ่ได้อยากให้เบ้าแขกกิน
เจ้าของให้
อาร์ต
เด้อ
คันว่าแน่นั่นกันเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ ฮะ
เมื่อไปเดี๋ยวเจ้าก็ต้มไข่ล้อกับซื้อบัตรยองเนตเด้อเขาจะเก็บผักไป
นอนเขาล้นแล้วออก อืม โป่งออกแล้วก็ล้น เออพอ
เออ
เนาะอาร์ตเนาะ
มันบัดไปตามแล้วมันสิเปื่อย
อื้ออื้อน้ำกูได้อีห่านี่ก็ได้
ฮะฮะเอาไหมเฮ้ยว่าเราลูกชายว่าไหม
โอ้ยอย่าซะ
เอา
อืม
เพิ่นว่าจังได๋พี่น้องคอมเมนต์มาแหน่
แห้งเลยบานาฮะก็ไม่ได้กินเด้อ
ปาดฮ้อนปะนะบ่
ผักม่วงอิหยังน่ะเบิดแล้ว
เบิดแล้วสีม่วงนะ
อืม
เหลือแต่สลัดอิตาลี
เอ อ เอาเฮ้ยหม้อหุงข้าวเด้ทางหลังนั่น
ปลูกยามใดก็งามยามนั้นเนาะใน
หม้อ
ดัน
ไร่นา
ยากแล้วเดี๋ยวนี้นะ
จะเออจะสิละเออเอาอันหม้อหุงข้าวมาๆๆๆๆมาใส่
มันแห้ง อากาศตอนนั้นน่ะ เป็นดอกแล้วตอนนี้
มาม่า พี่น้องจ๋าให้เพิ่นนำมาตำเนาะเพิ่นตะตำ
มันแห้ง มันแดด
มันแบบว่ามันบ่มีน้ำหมอก
แซ่บ
มันบ่อันนี้แน่มันอากาศมันบ่เย็นนะเด้มัน
จังนอกน้ำเอา
มันบ่คือ
ร้อน
น้ำในกระตุกนี่คือว่ายังอยู่บ่
ตอนเกี่ยวข้าวแล้วใหม่เนาะ
แม่นตอนนั้นมันมีน้ำหมอกมันมีอิหยังแน่น้ำ
เออแต่สิตองเอาลูกบ่ เออซุมแซวกันพี่น้องจ๋าเนาะ
ปีที่นั้นมั้งสิปลูกจะเกี่ยวข้าว
เออ
อืมตอนนี้ก็เป็นเวลา
เออ เขารู้จัก
14
แต่ว่า
เดี๋ยวนี้นะคือว่า
นาฬิกา
มาจากนี้เฮ้ย
40 นาที
มื้อนั้นเขาไปเรือนบ้านติ้วไปใน
ตอนนี้มา
อืม
เรือนเขาอัน
มา
เจ้า
ต้นเลนน่ะตะเปิ้นว่าผักยำเรือนบ่เอื้อน่ะคักคัก
กายจะฮ้อนอยู่เด้เนาะพี่น้อง เอาก็แซ่บเฮ้ย
เขาเว้านะเออ
อืม
เขาเรามีชื่อเสียงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เฮ้ย
ไปทางใดเขาก็รู้
แซ่บได
เสียง
เบิดแล้ว
คันใส่หมูหลายๆแล้วเฮ็ดให้หมูกิน
เป็นจั่งพ้อ
ขาดขาดใจหมูหลายๆก็แซ่บ
น่ะอืม เฮ้ย แต่ว่าใส่เป็ดเนาะมื้อนั้นแซ่บอยู่แล้วเนาะ
เออใส่เป็ดก็แซ่บได้แขก
ใส่เป็ดก็แซ่บ
บ่ให้มื้อมื้อในงานอันงานอัน
ตรงนี้ครับ
บ่าวนั้นนะคือว่าข้อยกินอยากจางตอนเช้านะ
ก็ซ้ำแรกอยากจางซ้ำแรก
เออจางเราก็ว่าจาง
เออเขาว่า มันมันคือบ่นัวคือตอนเราเฮ็ดนั่นน่ะ
ซ้ำแรกมันอยากจางเขาก็ยังว่ามันอยากจาง
อืม
เขาพัดว่าป๊อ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 
เออ
อืม
เพื่อหมู่ผัดว่าเฮาน่ะอยากตืม
เออ
ให้เพิ่นลวก
ถ้าเฮานั่น
เอามาเจอกับซ้ำแรกนะฮะ
อ่าดาด
เออ
ก็ย่อมาจาง
เห็ดพี่น้องจ๋า
อืมอยากจางเขาก็ยังว่าอยาก
นี่เฮาว่าคือบ่คือรสชาติแต่เก่า
ปิดมังนาวมันเร็วๆ
จาง
บ่นัว
เพิ่นพัดว่าเพื่อหมู่เพื่อหมู่อย่าเอาเข้มหลายแล้วก็มัน
อืม
อืม
หลายคนเฮ็ดน่ะเด้มันหลายคนชิมหั้นนะ
พากันเว้า จาจิโจ้ยกันพี่น้องจ๋าสักเล็กน้อยเนาะ
ก็ฝีมือบ่เอื้อนคือบ่แม่นรสกู
บ่ข้อยตื้มอีก
นี่
แต่มาซ้ำละซองนั่นข้อยมาตื้มทั้งเกลือตื้มทั้งน้ำตาล
ตุกนี่อืม เพิ่นกำลังสิดาดเห็ดจ้า
ตื้มเป็นนัวพร้อม
เอ อ
อืม
อืม พักบัดนี้แค่
ดาดเห็ด
บ่ได้ยามเจ็ดชาม
มาตำใส่ครกใหญ่พี่น้องจ๊ะ
แม่
เจ็ดแปดโมงสิแห่เคยนั่นขอหยุดเลย
อืม
เบิดเลยยามน่ะ
โอ้ยคอยเป็นวินได้นี่
แต่แม่นว่ามีน้ำ
มื้อนี้
มันเป็นอะไรจะคือเป็นวิน
ยามน่ะก็ยังสิขึ้นมากินอีกอยู่
มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าว
เพราะว่า
มื้อนี้คอยย่างคอย
พี่น้องจ๊ะอืม
แขกนะเขายังถามหาอยู่
ประมาณ 40 หา 41 องศาพี่น้องจ๊ะ
มื้อนี้อยากคือคอยถือเกือบสุดย่องย่างแล้วมันโหซักโหโชนอยากคอยอุกอังน้ำใดคอยบ่ขึ้น
นะขนาดว่าคืนเฮือนนะขึ้นมากิน้ยำอยู่เฮือน
ได้เพิ่นตายพี่น้องเอ ยพระเจดีย์ก็สมทบทุนให้นางแหน่อืม
ลงไปพูดเลยขึ้นมากินยำเนาะเพิ่นว่าขึ้นมาและเบิดเลย
มื้อแรงก็สิปั๊มมันไม่ได้นี่
อืม
มื้อซื้อน้ำยำไปมื้อนั้นน่ะบ่พร้อม เออซื้อน้ำยำมาน่ะยายซื้อมาผัดหนึ่งหนึ่งก็ผักตังสายบ่มีก็ยำ
อืม
ห้องบ่าวพักตั้งควาใส่เฮ้ย
อืม
เออยายว่าบัดไปตลาดมัน
มันฮอดปัง
น้ำมันปังละห้าบาทละต่อแค่
ซ้ำแขนเขาซื้อมามัดหนึ่ง
แล้วมันซื้อมามันมือล้างคือบ่ไปซื้ออันพักมาโอ้ยบ่ถึกเลข
อืม โอ้ยเว้าเลขนะมื้อวานน
มือเลี้ขท้ายนะ
เว้ากับลีโอนั่น
ฝันเห็นโทรมา
มือเล็กไทยกันเด้รถกันเด้รถระนาวน่ะ
ว่าเลขสิออกมาก็ออกมาอีหลี
เป็นหนี้เขาร้ายแล้วเลยซื้อหาคูณหาแล้วถึงสิบบาท ทั้งหมดทั้งล่างอย่างละห้าบาท
อืม
น่ายังยังใครอยู่ได้อเฮ้ยยังคือ
ได้ลบหนี
อืม
พอดีได้ลบหนี
เห็ด
ครับอีตุ้ยมันว่ามันบ่พันมื้อนั้น
เต็ม หม้อพี่น้องจ๋าเห็ดของ
ดอกแมวนะชื่อบ่เฮ้ย
พ่อบ้านนาน้องผือเนาะพี่น้องจ๋าฝากมาให้กินจั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยแสงเนาะ
เออ ถึงทั้งหมดทั้งล่างให้แนวละห้าบาท
มาแล้ว
พอแล้วมันง่ายยามเฮ็ดไปมันก็อยู่ดอก
หัวยามมันบ่สุก
อืม เอามันสุกเด้อ
จ้า
คันบ่บ่แห้งซองน้ำก็จังสิกิน
เจ้า
มีมาเล่นอยู่
เมื่ออันเมื่องานวันนั้นน่ะปุ้นกันร้อยโลบ่
เออข้อยไปขึ้นไปเอามาแล้ว
ข้าวปุ้นลอยโล
ข้าวปุ้นร้อยโล
ร้อยโล เหลืออยู่เก้าโล
เรือเช้า
อืม
งัวเช้าโต
น้ำมันน่ะเพชรเนาะเพชรได้จ้ะ
เฮ็ดจางเจ
โอ้ยเจ๊ข้าม
เพชร
คำ
เฮ็ด
จ่าง
เราเฮ็ดเจ๊ข้ามนั้นเฮ็ด
โอ้ยก็ว่าเพชรอันนี้อะลอกินแล้วฮ้อนเข้าวุ่น
แห้ง เอามาโมมาจ้ำปะ
เรามากิน
มะม่วงในไส
ประตูหัวนะ
เรากินแล้วนะ
เออ
อืม
แล้วมากิน
ไปลูก
กับบ่มีไผกล้าตี
แต่อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันมันจีมือลายเนาะในงานน่ะเนาะ
อย่าไปหาตีลูกตีผัว
มันบ่แบบ
เออ
ผู้นี้เฮ็ดอันนี้ผู้นั้นเฮ็ดอันนี้นะแบ่งกันเฮาก็ไปยำ
จะสิบาป
แม่น
อืม
ไปเน่าก็
อ่าพี่น้องจ๊ะถ้าเบิ่งตอนตำเครื่องเลพร้อมก็แล้วกันเนาะพี่น้องจ๊ะ
จักลาว่ามื้องานอัน
อืม
โอ้ยสามจองมันสิหวานโพด
โอ๊ย
บ้าเลย
มุมกล้องก็คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง มาไกลอีกบาดหนึ่งเนาะ เรียวๆจ้ะไม่ต้องตัด ให้พ่อนำเพิ่น
พงโน่ไม่ง่ายพงโน่
ตำพี่น้องจ๊ะโซฝีมือจ้าสองเฒ่าคนนี้เฮ็ดแนวกินแซ่บ
ยองกินเป็นขนาด
แม่น
เอ้าก็แนวมันแต่ว่าเฮ้ย
แซ่บอีหลีบ่จักเนาะบ่อาจ
แซ่บ
บ่อาจรับแล้วคือตะแลแล้วเว้าเรื่องจริงจะละใส่อิหยังบ่ได้เลียวเบิ่งโคกช้ำบ่ได้
อืมข้อยแบบ เออเออป๊าด
ของใช่ของใช่
พี่น้องจ้าเป็นพยานหลักฐานซอยกันนะพี่น้อง
เพิ่นบ่เห็นแล้ว
เป็นพยานหลักฐานซอยกันนะพี่น้องโอ
มันจึง้นัว
ย
กินได้อยู่บ่
มันเป็นหยังเอ้ย
มันสิเป็นหยัง
คือว่าฟ้องมา
เผาพ่อโกนเลยให้มันโกนออกว่า
ลายแท้
อันนั้นเนี่ยจ้ะกะปิ
อันมอยก่อน
อันเด้อ
กระปุกเขาน่ะเบิดแล้ว
กะปิยังอยู่ในกระตานั้นเออ
ย่าง
ตัวเป็นตัวเป็นของไทยเลย
เอามาให้ในเฮ้ยในตรงนี้ตัวนี้
เออ
จ้า
โอ้เป็นชีวิตวิ่ง
อะ
มันแดกก็ละเอาบ่วงมาให้ค่อยเพิ่น
เฮา ตำมาม่าจ้ะพี่น้องจ้าใส่กับ
สบายดีอีกรอบเด้อ
เห็ดนางฟ้านางเทวดา
บ่วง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 
ในใช้อัน
อันเฮ็ดนางฟ้านี่ก็ใส่ต่ำก็ได้บ่
เออ เจ้า
เออ
แซ่บสฟีมือเด้อจ้ายั่วๆจ้าหยิบเอา
เอา
เอาออกในด้านนั้นมัน
นี่น่าอันนี้ก็
คิดว่าจะสิปิงยังบ่นายนางจะนำมาจี้เป็นได้ไหมไง
กูสิเป็นลมแล้วนะ
ไม่ใส่
โอ้บ่ทันได้ตา
ย่างบ่ได้เฮ็ดหยังก็จี้กว่า
นางขี้ที่ได้มาบ่อยากเอานางมาจี้อยากกิน
จี้ก็
อุ้ยหนังมาแต่พูดแล้ว
นางนี่
นั่นเด้ในตู้เย็นเดี๋ยวเขาเอามาจี้เลยแหล้วมาจี้จี้นะ
มันสิเป็นตาจี้โย
โอ้ยไอ้แขก
ฮะ
ข้อยสิเว้าให้ฟัง
ว่า
ข้อยให้นางขึ้นไปเอาซีนเอาหนังเอาหยังนั่นสองมื้อเออ
มันเป็นอะไรคนบ่เบิด
เออนางคนบ่เบิด
ซองมือพุ่นบ่เฮ้ยซองเลยเนาะ
เออสองมื้อ
ได้ลายปานนั้นบ่เฮ้ย
อนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
คนสองมือโห
เต็มตู้
อืมเต็มตู้
มุมกล้องคอยครับเรียวๆเลยจ้ะ
อืม
มาเด้อพี่น้องกินตำมาม่า
อันหนำมันจะทอดทิมแล้ว
เอ่อ
ทิมแล้ว
น้ำลวกนั่น
ทิมแล้ว
อืม
จังเอาน้ำอันนี้ใส่ก็ได้
คันบ่ใส่น้ำน้ำอะไรมันอันนั้นเลย
มันแคน
มันแค้น
เจ้าก็เอาน้ำมันนั้นไม่เช้าใส่
เฮ้ยนางมึงนะ เฮ็ดอันเฮ็ดสมกินแน่เฮ้ย
เงาจะเฮ็ดอยู่
เฮ็ดสมพักแล้วมึงต้มนางไส้นะ
อืมอืมอืมกลายเป็นน้ำน้ำน้ำเฮ็ดเป็น
นางได้ฮอดปี
เออเฮ็ดในเบ้าน้ำ
นี่เพิ่นเพิ่นมี
เออมึงไปเล่น
นั่นดิ
กระหล่ำ
เฮือนก่อนแล้วเอาไปกินในสมพักนะ
ถูมืด
อลิ
มีตีนอันเอ็นเนาะเฮ้ย
เออ
ใช่เอ็นเนาะเนาะ
เอ็ดตีนมานั่นคัก
แม่น
เนาะ
ได้
เฮ้ย มึงไปเงินเราน่ะเอาไปขาย
เนาะ
เนาะ
อือตัวเขาเอานั่นนี่
เออ เออแนว
อืม
มันจักนี่เนี่ยขายนั่น
นั้นได้นี่เจ้าฮือนี่นี่
มันหยังจัด
ตัวก็ได้เป็นทองจ้า
ว่าข้างนั้นคล้ายๆกับสิเอาอยู่ทงนึงครับมีเอ็นแต่เอ็นลายๆเด้อ
ถูก
บ่มีเอ็นได้มีแต่หนัง
หนังต้ม
เอาเอ็นขะนองงัวน่ะบ่มี
บอเฮ้ยเออ
เอ็นขนองว่าอะไรยำละตุย
บ่ ตินั่นน่ะ
เออนางได้ตีนหนึ่ง
นางก็ใส่
นางน่ะมีแต่ตีนน่ะข้อยบ่เอาข้อยคร้านเฮ็ด
ซุกอยู่บ่มีไง
คันเผาอะ
อืมคร้านเผา
เอาเอาเอาดัง
เฮโลดจ่าน้ำอยู่ทงนึง
เน้นเท่านี้
หนังเปิดเป็นจีฮาวนะนนท์
หนังมาสามโตะบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
บ่ได้ บ่ได้ซอยใส่ลาบบ่
ซอยน้อยเดียวหนึ่ง
อืมเพราะมันสิ้นแต่สิ้นก็ยังบ่เบิดเนาะ
บัดนี้ พวกพุงพวกอันนั้นมันอีก
หลายอยู่บ่วะ
ไอ้พวกผ้าขี้ริ้วมันน่ะ
ลายอยู่
เอาไปเอามาซอยแม่พักกะหล่ำนะ
งัวน่ะตัวเท่าใดหมื่นบ่
ไม่ใช่กระลำ
สาม
แล้วตัวไว้ใส่
ปากกระลำเออเจ๊ตุ้ยปากกระลำลงมาหน่อยเด้อเฮ้ย
โตนะ สามโตน่ะคือจังว่า 27,000
ในทงอย่างกันแล้วนั่นบอลน้ำนั่น ก็กระลำตัวเขากินมื้อเช้านี่
ตัวเนาะได้ดีอีหลีอะลอ
เอาลงมาโลดกับอัน
อ้าวงัวมันบ่แพง
มีแต่ตัวติดตุ้ยจัดงานแต่เก่าน่ะซื้องัวกับตัวหนึง20,000
ยังในตู้นั่น เออ
อ้าวงัวบ่เป็นราคาเฮ้ย
25,000 58,000เนาะ อันนี้เราว่า30,000ก็บ่ฮอดก็ยังว่าเฮ้ย
สองโตเอ้ยสามสามโต27,000
สองตัว คูนึงอะสองหมื่นเจ็ดคูนึงนั่น
ได้เอาอัน
แม่นติ
ตัวนึงอะสองหมื่นห้าบอกคือว่าตัวใหญ่ๆดำๆนะ
พูด
โอ้นะ
เรียกว่าได้ใดเนี่ย
บออัน
มันบ่ฮอดนะเบาน้ำงัว 25,000บ่มีดอกเนาะ
สามโต นั้น 27,000สาม
บอก
คุมื้อ
โต
เออยัน
นี่นะ
นั่น
แม่นซะ
สามตัวสองหมื่นเจ็ด
อืม
มันโมเมนดอกเนาะอาร์ต
เอาเอองัวตัวบักใหญ่
บ่
อือ
บ่บ่อาจคอยเชื่อทั้งเบาเอื้อยุงว่าบ่เป็นราคา
หนึ่ง
คูนึงนะสองหมื่นเจ็ดคูตัวดำนั่น
เออ
คูสองตัวนั่นนั่น
ตัวบักใหญ่หนึ่งแล้วนะตอนสู้ข่อย
เออ
แล้วอีกตัวหนึ่งเด้ซะเท่าใด
มานะ
อีกตัวหนึงนำบจักตัวนั้นนั่น
ซะ อืมต้องถามเลาใหม่แล้วจ้ะ
แม่นบ่บ่น้ำ
เออ
งัวบ่เป็นราคานะ
อย่าว่าบ่เป็นเด้อมันก็เพลงอยู่
เอาลงไปลง
ก็แพงอยู่
เออบ่น้ำมื้อนี้นี่
เบิดหลายอยู่หอยจ้ะ
คือหอย
ขัวหอย
อืม
อืม
อะไรเลย
ยังจักเต้าเนี่ยข้อยว่าอันได้มาแล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้แล้วมันนั่นเอามาทอด
อืมแซ่บได้
อันนี้นะมันบ่มีหยังแล้วนี่
ใส่กระหล่ำหนึ่งกินมื้อเช้าพี่น้องจ้ะ
กรอบบ่
โอ้ยมันเบิดตับไตไส้พุงบ่มีแหละ
เดี๋ยวจะไปยังอุ่นอยู่มันจะแซ่บ
เลี้ยงงัวเอาให้ผู้หญิงเอาให้อยู่
ตัวหนึ่ง
เออ
กับหมูตัวหนึ่ง
อืม
คันคอ หมูนะคันคอ
วัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
แต่มื้อนี้ได้สามีอิหยัง
มื้อนี้
อ่า เสื้อผ้าห่มบ่ก็มา
ชมมาแล้วตั้งแต่มื้อก่อนแล้วมีแต่มาหาบ
อ้าว
มันมาหามน้ำขึ้นเฮือนซื่อๆบ่
น้ำอยู่เรือนแล้วก็จบ
เออ
เป็นประเพณี
เออ
บอกเฮ้ยสิสิอุ่นอยู่นี่มันบ่สะอุ่นนะ
ซื่อๆเนาะ
อุ่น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 เบิ่งจะเป็นแม่คะนิ้งเลย
อุ่นนี่มันสิเป็นไข่อันนี้มันแซ่บพอดีเลยนี่
บ้าเฮ้ยกินมื้อเช้าดิเป็นแม่คะนิ้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เหลือหลาย
อุ่นนี่มันบ่ได้แซ่บนะ
บ่
ซี้นก็พากันมาปั่นกันก็ได้หลายเติบก็ผู้ละเกือบครึ่งกะชามอันนี้แหละ
โอ้เผ็ดเติบเด้อขนาดนี้
แบบไหน
เก้าคู่
อืม
มันต้องอุ่นกินกับตับมันจังแซ่บ
ซี้นสันซี้นขาลายขา
จำ
อุ่นมันบ่แซ่บ
หลัง
มันแล้วหรือบ่
ซี้นสะโพกอืม
หลายเนาะ
แบ่งกันเก้าคู่หึ
ทีม หมายความว่าแนวใดคือ
จัดงานน่ะคันสิ้นละลายนั่นน่ะคือว่าได้ดีนะ
เนาะ
เออเออฮอดมือแบ่งครับสิได้นอนลายนั่นเนาะ
มื้อมื้อ
บ่แต่ว่าแล้วก็
ไอ้ส่วนมากน่ะบ่ค่อยเหลือ
คนคนบ่ค่อยหลายเนาะ
คันเรือน่ะ
คือว่า คนก็บ่ได้หลายปานใดเนาะเราบ่ได้บอกหลาย
โอ๊ยซุเฮาลงวิทย์นั่น
เว้า งานน่ะได้สิ
เหรอ
โต๊ะจนสิบ่มีบ่อนนั่ง
มันมาลายเนาะ อืม
เออ
เข้ามาแปด
เออ
หากงัวมันเนื้อลายให้อัด
โมงปลาย
เนาะ
ช่วงนั้นช่วงเฮาลงนั่นคนวึ่
แปด แปดโมงหาเก้าโมง
นๆมาว่าซั้นเขาว่าจนคนเสิร์ฟนำก็บ่ทัน
อืม
อย่าดับที่กูเราอยู่
อือ
อือฮึมาเพิ่นจะพักกัน
ตอนตอนเราอยู่น่ะคนบ่หลาย
เอาพี่
ใส่อีกใส่
บัดเราเริ่ม
เขาบ่มาแต่เช้าเนาะ
เออ เขาบ่มาแต่เช้าเดะบัดเราแห่
แต่ว่างานมันมี
บ่แซ่บนะใส่มะเขือ
แล้วบัดปึ๊บ
สอง
นะก็
เออ
สองเวลาบัดจักบัตรเชิญบัตรเหล้า
อีได้เจ้าแก๊บมา
เหรอ
เนาะ
จะไว้กลับเอาโลด
อืม
อืม
จ้า
มันสองอย่าง
บ่ใส่เบิดแล้วเนาะเฮ้ย
ฮ้วยเจ้า คนมันมาว่า
ใส่โลด
เออเนาะ
เครื่องมันอยาก
ซั้นจนสิบ่มีบ่อนสินั่ง
ปลุกอยู่ได้
อืม
คนหลาย
แต่คนผักซีนผักเนื้อน่ะก็หลายๆเห็นซุมเจ้าถ่ายคลิป
หลาย
เจ้าบ่มา
ข้อยก็บ่กล้าหั้นเนาะข้อยก็บ่
ข้อยก็ท่าอยู่
หลายแต่กับเขาบ่ได้เอาได้
เคย
อืม
นั่นแหละ
อืม
ข้อยละว่าอ้ายแขกก็บ่มา
บ่บ่บ่คือทางบ้านเฮาทางบ้านเฮานี่
โอ้เฮาเฮาก็บ่กล้าเฮาก็บ่เคยเขาเนาะ
บ่เคยก็ได้ไปบอกแล้วเดะ
บอกก็มากินดองอะแม่ก็มามื้อนั่นแหละ
อ้าว ก็อย่าแหล้วก็บอกให้มาเฮ็ดนำข้าวปุ้นช่วยกัน
น้ำข้าวปุ้นน่ะข้อยบ่เคย
บ่เคยก็มาก็ยังว่ามาซอยซี้น
ตีห้าน่ะมันยังบ่ไป
ไป
ไปบ่ค่อยไปช่วง
ไปค่ำ
ไป
ค่ำ
คนท่านตัวที่
ก็จน
สามโมงจึงนาง
สาม
อืม
บ่ค่อยทันตัวที่สาม
ไป แล้วก็พาพวกนางไปเก็บเอาผักก็จนมืด
ออกมา มีน้ำบ่นอ
เอา
นน
ข้อยก็บ่เคยข้อยก็บ่กล้าไปแล้ว
ใส่ตี้นี่เอาน้ำใส่สักหน่อย เอาน้ำในกระตุกนะใส่
เราก็สิเฮ็ด
เออเอาเอาเออเค
สักหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าน้ำอุ่น
มาแล้วเฮ้ย
อัด
นั่น
ฮะ
อัดบัดนี้เราก็บัดเพิ่นอั่นแต่งดองลูกเพิ่น.
น้ำอุ่นบ่น้ำ
เฮาก็สิบ่เคยได้เฮาก็
บอก
น้ำ
บัดนี้นะ
แล้วเคย
อุ่นบ่น้ำ
เออเฮาก็บ่
คอยสิข้างให้
บ่ได้แล้วบ่ไอ้แจ๊ค
เคยและเออ
เออ ก็ต้องเคยแล้ว
คอยสิข้างให้ไอ้แทนน้ำอุ่นเลย
นาน
บ่บอกกันยัง
เออเอาน้ำเพชรนั่นแล้วอือ
เฮาก็สิบ่เคยแล้วบัดนี้เฮาก็ได้
บ่
ให้พ่อพ่อขอว่าโอ้นี่ยังน้ำอันนี้ก็ยังยัง
เขาก็บ่กล้าไปซุซี่รี่เลยเนาะจะว่าเขาสิว่าคือว่าฮี้แต่แท้แล่นมาบ่ทันน่ะบอกมืองาน
บ่ลวกแล้วมันบ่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 เออเนายังถามหาว่า
อันกินเพราะว่าไปมือเลยเนาะ
ป้าเต็มโคก
เอ้าแขกบ่มาบ่แล้วก็ยังว่า
มาพี่น้องให้เบิ่ง
แม่นอยู่ดอกเจ้
ก็
ใกล้ๆกันเด้
หั่น
เลยว่า
อพี่น้องเด้อ
น่ะ
มาจ้าพี่น้องจ้าเต็มโคกจ้า
มือซอยหันกันเราก็ให้เข่ามืออยู่
โอ้แต่ค่อยผู้บ่ได้ไปเขาก็ยังโทษไปเอาเออแก
พี่น้องเอ้ย บ่นัวหัวม่วนกันเล็กน้อยพี่น้องจ้า
เจ้าบ่ไปแล้วเจ้าก็ไปซอยงัว
ไปกับไปได้ไปช่วยเวียกช่วยฮีสิแตกแล้วละมาสิแตกแล้วละมา
โอ้ยว่ามีพอหี
อัน
อืม
จนสิคาล้นบ่ได้จ้า
อืม
อ้าวแบตเปอร์เซ็นต์
ไว้ๆน้ำแบตนางสิเบิด
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งอืม
มันบ่พอน้ำ
เออส่ำนั้นแล้วปลาแดกเจ้านั้นบ่พอ
เพิ่นว่าสีสันงามเนาะ
เจ้า
หักเพชรแท้ดะ
อืม เจ็ดแหละ
อากาศนี่ก็ร้อนอบอ้าวพี่น้องจ้า
พี่ภาพพี่ภาพอยู่แล้วเจ้าน่ะ
วินใช้ในบาทหนึ่งขึ้นไปเอาสายไฟให้หน่อยกว่านี่เทิงนั้น
เอาในนี่ก็เสียบได้บ่แม่นบ่
มันเสียบได้อยู่แต่ว่าอยากแปดมาใส่อันนี้เลยเฮ้ย
เบิดแหละ
อืม
อืม
จะแซ่บแต่พกไง
ยั่วๆจ้าพี่น้องอื้อซิมึงดูเฮ้ย
พูดเรามั่นใจขนาดบ่ได้อ่านซีมแล้วเอาตักโล
พี่น้อง
อกมัน
ผ่านแล้ว
สากมันบ่ได้เหลืองเด้อ
ผ่านบ่ อืม
บ่จังสิเด้อตื้มปลาแดกเขาเบิ่ง
ป๊าดติโถพี่น้องจ้า
ปลาแดก
อืมเอาซิมเฮ้ยมั้งขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมือนี่ล้างแล้วแล้วเด้อจ้า
เนาะ เออคอยมันบ่ทันละ
ประแดกตอนคือสิแซ่บเนาะ
ฮะปลาแดกตอน
ปลาแดกตอนพุ่นนะ
จาง
อืม
อืม
เอาน้ำตาลใส่อีกนะเฮ้ย
พอดีแล้วผมว่า
หือ
อืม
ซุมเจ้านี่เบิ่ง
จางข้อยเหลียวเบิ่งก่อน
มันจะลาบเลยตัวแม่เว้ย
เป็นเลย
พอดีแล้วค่อยว่า
เอ้า
เนาะ
เหรอ
ลิ้นเขาตายบ่ซะพอดีก็ยา
หักหน่วยเลยนะบ่ใส่ดอกพอพอดีนะ
อืม
อืมเจ้า ใส่กระโตกแล้วเฮ้ย นี่ มักเล่นจะใส่แล้วเออพอดีอยู่
ได้มีอยู่นะ
อื้อโอ้ลืมลืมลืม
เออ
ว่าสิใส่หน่อยหนึงว่าดอกมันหลาย
จ้ะ
มันบ่ทั่วดอกเขาจะบ่สางอยู่
อืม
มันผัวละตุ๋ย
ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
มันเล่น
พี่น้องจ้า อืม
มันนัวน้ำกะปินก็พอแห้งแล้ว
อืม
เออจะใส่กะปินำ
เออ
มันก็แม่นแล้วล่ะเออ
โอเคตู้
มันบ่มีน้ำ
เออบ่มีกระสร้างเฮ้ยใส่อันนี้
มันบ่จงลวงจงลีงคือเขาต่ำอยู่หาน
นี่ใช้คือโหลดคลิปก็บ่ได้จักเทื่อ
ใส่กระโตก ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
แม่งอันนี้เนี่ยขัวอ้อน้ำน้อยๆน่ะแซ่บ
เอา
ข้าวนะใส่น้ำกระเทียมดอกมันก็หลายกับน้ำมะขามเปียก
เออเอาลงเฮ้ย กระโตกอันนี้ดอกล้างแล้ว กระโตกมีแต่ใส่มักเล่นซื่อๆ
ค่อยเคยข้างนี้จับไปจังซี้
อันนี้ก็ รสดีจ้า
เหรอ
อืมรสดี
เอากุ้งโห้ยบอกบัดนี้
กระปุกแป้งนัวนางนี่นะคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
มีโลโก้อีกได้
อืมมุมกล้องข้อยก็ได้เนาะ
มีโลโก้ขนาดนี้
โอ้ย พี่น้องจ้า โอ้ยยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า เต็มกระโตกอาญะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้
ตู้เด้อตู้เด้อ
อพี่น้องโอ
พอเราบุญปากข่อย้มี
ย บุญปากวาสนาส่งเนาะอ้ายอืม
เนาะ
รถน้ำ
มาจ้า
มาต่ำกล่องไอ้เล่นะหนึ่งข่าวมันจะตีหาบ่
โอ ยแต่เรา เวียดมา
เวียดมาแต่ไสน้อมาแลกคู่บ่อายเวียดมาแต่ไสแลกคู่บ่อายเวียด
ไป
มาแต่เฮือนนะ
กลัวมึงอะแล้ว
อายเวียดมาแต่เฮือน
กลัวมึงอะแล้วโอ้ยละตัวมันสิใคร
แรงมาก
เข้าก่อนนะ
ไม่ได้มาเออเด้อ
เออ
ไม่ได้มาเออเด้อ
สบายดีจ้า
บ่ได้มา มาหามานะ
จะมาหาหยังอาย
หาแมวบ่
จะมาแลกเอาหยัง
มาเอาถ้วย
เอามาเอาถ้วยบ่มาเก็บ
มาโทรศัพท์ห่างไง
เออ
เจ้าก็บอก
จ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามาจ้า
ปีมาหามีอากิรอดมีอะบ่ได้เห็นเฮิงเมียงอนแต่บ่ได้มี
เออบ่เห็นเทิงลังเมียงอนบ่เฮ้ย
งอนเรื่องหยังเฮ้ย
เล่าดิไอ้
ฮะ
แต่ไม่รู้ ไอ้นนท์เรามันก็คือ
เธองอนเรื่องไลน์
เอามันบ่ฮู้แล้ว
นุ่นนุ่นเนี่ยน่ะงอนย้อนหยัง
ค่อยหูนะ
บ่
สงสัยเบิ่งแซทโทรศัพท์แล้วเห็นแนวใดแนวห่นึ่ง
บ
หยัง
ไปเฮ้ยเข้าไปนั่งเฮ้ยจังสิจบแล้ว
จะบ่อุ่นหรอ
ไอ้เข้าไปนั่งฮะ
บออุ่นแล้วมันบ่แซ่บ
ไอ้เข้าไปนั่ง
เออแม่นความ
โน้นปิดหน้าไม้ลูก
นี่เป็นแต่แซ่บใช่ไหมเนี่ยถ้าตัวเย็น
นี่นแหละขาวจุดโพนอยู่
ไปเข้าไปนั่งจ้าเอาแล้วพี่น้องจ้าก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าจากช่องเบาเอื้อกันแล้วกันเจ้าสบายดีเจ้า
โอ้